ล่าสุดที่คุยคุยกันเราว่าจะมีทริปไปตอนนี้เราเล่นเซิร์ฟสเก็ตกันใช่ไหมบนบกเริ่มดีแล้ว
ใช่
ทีนี้เราอยากจะไปลองเล่นในน้ำกันบ้าง
คือตอนเนี้ยเราอ่ะ
ว่าจะจัดทริปกันซะหน่อย
เราอ่ะมีมีมีพิกัดใหม่เว้ยอ่าเพราะว่าเราไม่ได้ไปทำอ่ะเราก็ไปมั่วเหมือนเดิม
เออ ใช่ใช่
คือ
คือทริปนี้พูดตรงๆเลยตั้งใจ
หัวหน้าเผ่ายิปซีเราอ่ะ
อ่าตั้งใจจะไปเยี่ยมแกที่นั่นเลย
อ่า
แม่ง
จะไปติดเกาะอยู่กับแก
โทรมาบอก
เออ
ง่าย
น้องเบิ้มน้องต้องมาด้านพีสิน้องปั๊บปั๊บปั๊บ เขาไปลอยเลอยู่ตอนนี้อยู่กลางเกาะเลยกลางอันดามันแบบน้ำเขียวๆฟ้าๆสวยๆเลย
ใช่ใช่
ก็จะเป็นแลนด์มาร์คใหม่ที่เกาะช้างระนอง
ใช่
ๆใช่
นะระนอง
ยังยังดิบครับ
สนุกแน่เพื่อนๆเดี๋ยวรอดูนะครับหมดโควิด
อ่า
ขนลุกอีกแล้วเนี่ย
ตอนนี้เขา ขนลุกอีกแล้วขนลุกเยอะแยะจริงๆเลยเทปเนี้ย
พี่เสกเตรียมตัว
เตรียมตัวเตรียมตัว
<laughs> อเมริกันไปถล่มเกาะแน่
เพราะว่าธรรมชาติยังธรรมชาติมากเพราะว่าต้องปั่นไฟเองน้ำก็ต้องเอ่อมีบ่อน้ำจืดอยู่ในในนั้น
และ ใช่ แล้วอีกอย่างหนึ่งการกินอยู่ของ พวกยิปซีนะครับเขาจะไม่เบียดเบียนธรรมชาติ
อืม
ผลหมากรากไม้เขาจะไม่มีการตัดทิ้งเขาจะเก็บกิน
เก็บเกี่ยวแต่เฉพาะพอกินใช่
เอาแค่ถ้าพอใช้ใช่พอกินพอใช้วันนี้เราไปจับปลาเราได้มื้อนี้เราก็พอพรุ่งนี้ค่อยหาใหม่
ในวันต่อวัน
ใช่ผมสัมผัสมาแล้วเบ็ดมือเนี่ยครับ
คือจะ
เบ็ดกระป๋องเบ็ดมือเนี่ยหย่อนไปเนี่ยเอาเถอะ
เป็นมื้อ
ได้อะไรมาก็กิน
เดี๋ยวน้ำมันขึ้นน่ะมันมี
เต้ยเต้ยนี่ทุกเอาง่ายๆว่าทุกงานที่ลำบากจะเป็นเต้ยผมกับพี่ตูนได้ยกให้เต้ยไปแล้ว
ผมไป
มอบหมายหน้าที่นี้ไว้ตลอดไป
มีเริ่ม เดี๋ยวจะมีเดี๋ยวจะมีเดี๋ยวว่าถ้าถ้ามันหมดโควิดหรือว่ามันซาลงไปดีจริงๆเราก็เชื่อว่าเราทุกคนน่าจะมีโปรแกรมที่เขียนกันไว้เยอะมาก
เนี่ยแหละน่าจะน่าจะทริปเนี่ยแหละเตรียมเซ็ตรถ ล่องใต้กันอีกหน่อย